วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมาน
17ก็ มีส่งน้ำพระเหมือนที่หลวงปู่ท่านกำหนดไว้
ค่ะ
เราก็จะผู้หลักผู้ใหญ่มารดน้ำดำหัว
ค่ะ
ปีนี้ก็คิดว่า มันก็จะอยู่ในสถานการณ์ของโควิดเนี่ยก็จะลำบาก
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลย คิดว่าจะจัดเป็น แจกข้าวสารอาหารแห้งแทนไป
ค่ะ
ในเขตตำบลชอนม่วงเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนก็ ให้เขาด้วยความเคารพนับถือแหละผู้หลักผู้ใหญ่อะ
อืมค่ะ
เปลี่ยนจากการรดน้ำดำหัวเพราะจะต้องมาคนมาอยู่เยอะใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เอา มีรายชื่อมาให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าอบตเนี่ย ก็เอารายชื่อมาแล้วก็เอาของไป
ให้เขา
ให้มารับเอาตัวมาเองไม่ได้ก็ให้ลูกหลานมา
อืม ค่ะ
การเริ่มต้นปีใหม่ของไทยในวันสงกรานต์ได้ผ่านพ้นไป สิ่งที่ยังคงไว้และยึดถือเป็นประเพณีอันดีงามของวัดผู้น้อยที่ได้สืบต่อมาจากคำบอกเล่าของหลวงปู่แบนจันทสโรที่กำหนดให้ในวันที่ 17 เมษายนของทุกปีเป็นวันสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุและมอบข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันให้กับผู้สูงอายุที่มาร่วมงานในวันสงกรานต์โดยในช่วงเช้าของปีนี้ท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีได้ประสานไปยังผู้ปกครองท้องถิ่นโดยมีนายธีรเมธเทพวิชัยศิลปกุลนายอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยปลัดอาวุโสนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลชอนม่วงซึ่งเป็นตำบลที่ตั้งของวัดผู้น้อยในการนี้ท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยประธานมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยในฐานะประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี การอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อชุมชน ถือเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์ ซึ่งท่านเจ้าคุณดร.พระโสภณพัฒนคุณได้รับการประกาศเกียรติคุณจากมหาเถรสมาคม ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ยกให้เป็นพระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์ พื้นที่ต้นแบบ ดังนั้นการนำวัดให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในชุมชน ในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางวัดผู้น้อยได้จัดทำขึ้นในวันที่ 17 เมษายนในเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี และในปีนี้ซึ่งอยู่ในระหว่างการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ท่านเจ้าคุณดร.พระโสภณพัฒนคุณ จึงได้ประสานขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย เพื่อให้กิจกรรมในครั้งนี้เป็นไปตามมติของมหาเถรสมาคม ในการสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ให้สอดคล้องกับแนวทางการควบคุมโรคติดต่อที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด โดยในช่วงเช้าเวลา 9:30 น.ของวันที่ 17 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา ท่านเจ้าคุณดร.พระโสภณพัฒนคุณ เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย พร้อมด้วยผู้ปกครองท้องถิ่น นำโดยนายธีรเมธ เทพวิชัยศิลปกุล นายอำเภอบ้านหมี่ ปลัดอาวุโส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนม่วง พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันมอบข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันให้กับผู้สูงอายุ มอบเหรียญหลวงปู่แบนจันทสโรให้ไว้เป็นที่ระลึกและกำลังใจในวันขึ้นปีใหม่ไทยในปีนี้ นอกจากนี้แล้ว การสนองพระบัญชาของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ติดเชื้อโควิด-19 และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ท่านเจ้าคุณดร.พระโสภณพัฒนาคุณยังให้ความช่วยเหลือและอนุเคราะห์สงเคราะห์โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นี้นอกจากการจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีอันดีงามแล้ว ท่านยังได้มอบข้าวสารจำนวน 200 ถุงให้กับผู้ยากไร้ที่ไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ในอำเภอบ้านหมี่ โดยมีนายธีรเมธ นายอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี เป็นผู้แทนรับมอบเพื่อนำไปจัดแจกให้กับชาวบ้านในอำเภอบ้านหมี่ต่อไป สำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิด-19 ในตำบลชอนม่วงในแต่ละหมู่ได้มอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสำรวจและนำข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็นไปมอบให้ผู้ติดเชื้อโควิด-19 ทุกหมู่บ้านในตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีถือเป็นการขับเคลื่อนการทำงานของพระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์พื้นที่ต้นแบบในการสนองพระบัญชาของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องจากแนวคิดของท่านเจ้าคุณดร.พระโสภณพัฒนคุณในการจัดกิจกรรมท่ามกลางโรคติดต่อในครั้งนี้ ท่านได้มอบสิ่งของต่างๆ ให้กับชาวบ้านในแต่ละหมู่ของตำบลชอนม่วง และให้ทยอยกลับบ้านเพื่อลดการแออัด จากนั้นท่านได้ประกาศท่ามกลางการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ให้เป็นไปตามมติของมหาเถรสมาคม ในการสืบสานประเพณีสงกรานต์ให้สอดคล้องกับแนวทางการควบคุมโรคติดต่อของทางรัฐบาลที่ได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ให้กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่ในตำบลชอนม่วง ให้เป็นผู้แทนชาวบ้านทั้งหมดในตำบลชอนม่วง เว้นระยะห่าง เข้าสรงน้ำพระ ขอพรจากท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสภณพัฒนคุณ พร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งหมดที่จำพรรษาอยู่ที่วัดผู้น้อย โดยมีนายธีรเมธนายอำเภอบ้านหมี่ เป็นประธานในการสรงน้ำพระในปีนี้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการจัดกิจกรรมในปีนี้เป็นไปอย่างเรียบง่าย เป็นระเบียบ และยังคงไว้ ซึ่งประเพณีอันดีงามให้ยังคงอยู่ครบถ้วน ตามที่หลวงปู่แบนจันทสโร ได้กำหนดไว้ในวันที่ 17 เมษายนของทุกปี ด้วยการสานต่อของท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสภณพัฒนคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ได้ทำหน้าที่ตามที่ได้รับประกาศเกียรติคุณ ยกให้เป็นพระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์ พื้นที่ต้นแบบ ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์ประจำจังหวัดลพบุรี
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป